Okay, this is, he will build a new church over here. รุ่งเจริญ Baptist Akha Church. Akha Baptist บ้านรุ่งเจริญ Church have planned to build a new church building over here. Please pray for us. By God's grace, this church is coming soon นะครับ อธิษฐานเผื่อครับ คริสตจักรนี้ คริสตจักรแบปติสต์อาข่ารุ่งเจริญนะครับ มีแผนการที่จะสร้างคริสตจักรนะครับ ถ้าพี่น้องมีภาระใจก็ช่วยกันอธิษฐานเผื่อนะครับ ตามกำลังนะครับ ตามที่พระเจ้าแตะในใจของเรานะครับ ที่เราจะมีส่วนร่วมสร้างคริสตจักรของพระเจ้านะครับ คริสตจักรแห่งนี้ ขอบคุณพระเจ้าครับ ผู้รับใช้พระเจ้าก็มีภาระใจอยากจะนำสมาชิกนะครับ สร้างคริสตจักรนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรแห่งนี้ โอ้ กว้างเหมือนกันนะครับ นี่ใช้ได้เลย ขอบคุณพระเจ้า เนื้อที่เท่าไหร่ครับ
2 งานนะ
2 งาน อ๋อ 2 งาน
ที่ดินของคริสตจักรมีสองที่ไง
สองที่
ครับ ที่สองที่
แต่ที่นี่กี่งานนี่
อันนี้ 2 งานทั้งหมดรวมกันแล้ว
ที่นี่ 2 งาน
1 ไร่พอดี
ครับ
ที่นู้นก็ 2 งาน
โอเคครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ เราจะสร้างบริเวณนี้ทั้งหมดเลยครับ